ปูไข่ พงทะเลครับ จับจากหลังซอยนี่ฮะ มันมีหลากหลาย
แน่นทุกตัวเลย
ใส่เกลืออย่างเดียวเลยว่าใส่อะไรบ้างครับเนี่ย
ปลาค่ะ
ฮะ
ปลาเกลือ
ใส่เกลือแค่ใส่แค่เกลือใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เป็นก้างปลาไอ้นี่เหรอครับ
ปลากุเลค่ะ
ปลากุแล
แต่วันนี้ปลากุเลไม่มีเมื่อวาน
ของเราครับ150นี่ฮะปลากระพง สายแดง ขออนุญาตนะจ๊ะ นี่ปลาสีกุนทองครับ สวัสดีครับอยู่กับช่องเทเลสายแดกแล้วครับผมวันนี้เรามานี่ครับแถวหน้าร้านเจน้ำเพชรบางปูครับผม เราจะมาเดินเที่ยวนี่ฮะเป็นตลาดชาวบ้านเป็นร้านชาวบ้านเขาจับปลาหรือว่าหาปลามาขายฮะมาแปรรูปกัน ไปดูว่าข้างในว่าด้านหน้านี้เป็นอะไรมีอะไรบ้างไปดูกันไปเลยลุยเลยฮะไปเลยลุยไปเลย นี่ครับ บ้านเจน้ำเพชรบางปู ร้านนี้ขายดีมากครับ หน้าร้านก็มี ชุมชนตลาดมาเปิดร้าน ชาวบ้านมาขายกันนะฮะเปิดทุกวัน นะครับ ของมีหลากหลาย
แน่นทุกตัวเลย
โลเท่าไหร่เนี่ย
มีมาแค่นี้ค่ะทั้งหมดปูม้าไม่มีของเลย หายากมาก
เล็กหน่อยเดียวเอาเท่าไหร่
230ไปป้าไปหมดเลย
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาตรงนี้ถ้า10
ขอ10 บาท
บาทไม่เอาตรงนี้เอาแค่นั้นพอ
240เดี๋ยวเราไว้ดอง ไว้ตำส้ม
เออ ทำไมไม่เดินออกมาขายมั่งอ่ะ
ของมันน้อยค่ะ ค่ะหมดแล้วมีแค่นี้ของได้น้อย
แต่ตัวสดแต่ตัวเล็ก
แล้วเรืออื่นจะเข้ามาอีกป่ะคันลำอื่นมีเข้ามาอีกป่ะหรือไม่มีละ
ไม่มีแล้วค่ะ
ช่วงนี้นะไม่มีปู
มรสุมเข้าค่ะวิ่งออกแล้วต้องวิ่งกลับเข้ามาอีก
ออกมาสูงเข้า ขออนุญาตติดรูปหน่อยนะ
เอา200 กว่า อ๋อไม่พอ จำถือแค่นี้
พอแล้วไม่ต้องซื้อแล้ว
จะไปซื้อไอ้นั่น
งั้นฝากน้องเขาไว้ก่อนเดี๋ยวเดินมา
ได้ค่ะหรือใส่น้ำแข็งไว้ให้
นะฝากไว้ก่อนนะ
ใส่ถังน้ำแข็งไว้ให้ค่ะ
ลืมไม่กลับมาเอานะบอกแม่
ไหนคะ ปูม้าค่ะ
ปูม้าค่ะแต่ว่าตัวมันย่อมแต่ว่าเนื้อแน่น
เหลือแต่ปูกระเทยนั่นเลย
ไม่ได้
นี่ปรากฏ
มีแต่ปรากฏมีปลาทูไหมวันนี้
ไม่มีค่ะมีสองใบมีปรากฏกับประจวบ
วันนี้ซื้อปลาทูไป
อร่อยจัง
เพื่อนชอบ
เนี่ยซื้อร้านนี้แหละจำได้
ปลาจวด
อันนี้มีแต่ประจวด เห็นแล้วเป็นช่วงๆของพวกนี้ต้องรอดู
แล้วนี่ราคาต่างกันยังไงอ่ะ
ก็ราคาเดียวกัน
ไหนเอาตรงเนี้ยอ่ะ5 ตัวเนี้ย จะเอาไปไว้ใส่บาตรไม่ใช่อะไร
อ่ะจบกดไหมคะ
ใส่เกลืออย่างเดียวเลยว่าใส่อะไรบ้างครับเนี่ย
ปลาค่ะ
ฮะ
ปลาเกลือของ
ใส่เกลือแค่ใส่แค่เกลือใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไม่ต้องใส่ซอสใส่อะไรนะ
ไม่ใส่ค่ะ น้ำปลาปรากฏใช้น้ำปลาค่ะ
ปรากฏแช่น้ำปลา
อร่อยนะไม่เคมีให้ชิมนะคะ ชิมได้ค่ะ
นะครับ
ดูก่อนได้นะคะ ประจวดก็มีนะคะประจวดปรากฏค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ นี่ครับประจวดขออนุญาตนะครับ
ทุเรียนเหรอ
นี่ครับนี่ก้างปลา
ปรากฏกันไม่ขึ้น
ถุงละ50 บาทครับทอดแล้วเนี่ย ทอดยังคะเหลียงไม่ทอดเนี่ย
ยังค่ะ
ไปยังเหรอ เป็นก้างปลาไอ้นี่เหรอครับ
ปลากุแลค่ะ
ปลากุแล
แต่วันนี้ปลากุแลไม่มีเมื่อวาน
อ๋อ นี่ก้างปลา50 บาท
เมื่อวานขายหมดแล้วอ่ะ
เห็นน้องข้างในนั่งทำอยู่ครับ
ปลาหวานนะมาเถอะ เหลือก็
พอวางไปแล้วพอปลดไปแล้วมันถึงน้ำแข็งน้อยตัวมันก็ไม่
กุเลาครับ150 160นี่ฮะปลากระพง ปูไข่ พงทะเลครับ จับจาก ครับมาตกกระดาษชานครับทยอยลงของ ปลาหมึก กุ้ง
มอไซค์เราแหละตาม 10 โล แล้วก็มา200อ่ะ
ยานะจ๊ะ นี่ครับปลาสลิดมีหลายราคานะ
ใหญ่เลยจ้า สวยเลือกได้ดูได้เลยนะจ๊ะ
ขออนุญาตนะจ๊ะ เนี่ย160
อันนี้เดี๋ยวหนูลดให้เหลือ140
เนี่ย
อันนี้160ลดทุกไซส์
อ๋อรถไซส์20 บาทครับผมเนี่ยฮะ เห็นมีไข่ด้วยสวย
ไข่ด้วย
ขอบคุณนะจ๊ะ เดี๋ยวรอคนแก่มาก่อนคนแก่กำลังตามมา
อันนี้6 ตัวโล 5-6 ตัวโลเลยค่ะที่ตัวใหญ่ๆเลย
ก็คือลดไซส์ละ20 บาท
ใช่อันนี้เหลือ220อันนี้
เห็นเขาตั้งคำถามอยู่ขอบคุณนะครับเดี๋ยวอีกแป๊บนึง ครับ ร้านเจ๊น้ำเพชรนะครับ เป็นแหล่งขายขนมปี๊บที่ถูกสุดแถวๆของแถวปากน้ำนะฮะ ครับ นี่เขาเป็นแผนกออนไลน์นะถ้าเพื่อนสนใจ ติดต่อกับเพจร้านได้เลยแล้วเขาจะส่งพัสดุไปให้ อย่างนี้ปลาหวาน ขนมต่างๆ นี่ก็เป็นแผนกอย่างที่บอกแผนกอะไร